มาครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีก้อยกุ้งนะครับเนี่ย หาได้เมื่อเช้านะครับ ก็พออยู่พอกินนะครับ กับผักแก่นขมนะครับ ผักแก่นขม แล้วก็ผักในสวนครับ ต้นหอม ผักชี แล้วก็กระเทียมนะครับ เรามากินก้อยกุ้งกับผักแก่นขมให้ดูก่อนนะครับ โอ้ย น้อยไปหน่อย คุยๆ ดีกว่า คุยแซ่บๆ ครับ ไอ้นี่ครับ ก้อยกุ้งแซ่บๆ เลยครับ ผักแก่นขมครับ เอาเสียมใส่หน่อยครับ กินมือเดียวครับ อีกมือถือโทรศัพท์นะครับ
ให้แม่ดู
แล้วก็ผักชีฮะ สุดยอด แซ่บๆ เลยครับพี่น้อง โอ้ ทำไมมันมืดจังเนี่ยวันนี้ อีกคำครับ อีกคำ ขอได้กลืนน้ำลายเดียวกันก็พอครับวันนี้นะครับพี่น้อง ผักแก่นขมครับ พอแล้วครับ พอได้อยู่ได้กิน พอได้กลืนน้ำลายด้วยกันนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ